โอ้โหโอ้โหโอ้โห ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่อีกแล้ว วันนี้ผมพามาตกปลากระสูบยักษ์เช่นเคยครับ แต่วันนี้เป็นหมายแม่น้ำวังนะครับ รอบที่แล้วแม่น้ำปิง รอบนี้คือผมเห็นตรงเนี้ยหมายโคตรสวยครับ น้ำมันไหลลงมาจากบนดอย แล้วมีคือผมมาจอดตรงเนี้ย มีวัยรุ่นสองคน เอาเหยื่อหมักเฮ้ย เอาพวกไส้ปลาทูมาอ่อยปลากดไว้ แล้วเขากลับไปเอาเบ็ดมาตก ตอนเนี้ยเขาไม่อยู่ ผมเห็นกระสูบกัดตุ้มตุ้มตุ้มรีบเอาดีกว่าครับ ก่อนเขาจะกลับมา ไป ลุยครับเหยื่อที่ใช้กระดี่วิงนะ ไป เอ้ยตีหน้าอกดีกว่าครับ ส่งกระดี่วิง 14 กรัมนะครับเขียวรู2นะ ลุย เขาเพิ่งมาตกปลากดครับ เบ็ดเขาน่ะ แต่ผมจะมา แย่งไม้เขาเอา โอ้โหโอ้โหโอ้ ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่อีกแล้ว ของใหญ่อีกแล้ว ตกใจหมดกำลังเผลอเลย โคตรโดนของใหญ่โอ้ผมโดนแต่กระสูบยักษ์ทุกทีเลยครับทุกคน วันไหนก็โดนแต่กระสูบยักษ์อะทุกคน ทำไมดวงมันดีขนาดนี้วะ Sage Teem นี่ดวงดีมาก ดูครับ โอ้ โอ้ จับ ทุกคน ดูดวงผมสิ ผมมาหมายไหนน่ะ ได้แต่กระสูบยักษ์ครับ2 โลบวกครับ2 โลครึ่งครับตัวเนี้ย โอ้ โคตรใหญ่ ผมว่าเกือบ3นู่นแหละ